ท่านผู้ชมคะดิฉันอยู่ที่ถนนลาดพร้าววังหินนะคะ PT Giga EV PTG นะคะเขาเดินหน้าขยายเครือข่ายธุรกิจ Non-Oil นะคะเปิดสถานีบริการรูปแบบใหม่ค่ะ PT Giga EV เป็นต้นแบบแห่งแรกค่ะไม่มีสถานีบริการน้ำมันนะคะมุ่งรองรับผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้ายกระดับประสบการณ์ด้วยบริการครบวงจรจาก Elex by EGAT PT 5 ตู้แล้วก็หมด 10 หัวจ่ายเป็นชาร์จเร็วเปิดตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะเชื่อมต่อไลฟ์สไตล์ด้วยบริการที่ครบวงจรค่ะ คุณพิทักษ์รัชกิจประการประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท PTG Energy จำกัดมหาชนบอกว่าแม้ว่าการเติบโตของอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นแต่กระแสตอบรับจากผู้บริโภคมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องสอดคล้องกับทิศทางของนโยบายภาครัฐภาคเอกชนและความตื่นตัวด้านสิ่งแวดล้อม PTG จึงเดินหน้าพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและบริการที่เกี่ยวข้องโดยเริ่มต้นจากการเปิดสถานีบริการรูปแบบใหม่อย่าง PT Giga EV เพื่อเป็นจุดเชื่อมโยงสำคัญของระบบนิเวศยานยนต์ไฟฟ้าในอนาคต PT Giga EV ถูกออกแบบให้กระทัดรัดใช้พื้นที่คุ้มค่าและเข้าถึงง่ายเน้นการให้บริการอย่างครบวงจรเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้าในทุกมิติของไลฟ์สไตล์และที่สำคัญเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการต่อยอดกลุ่มธุรกิจ Non-Oil ให้ขยายบทบาทไปสู่จุดเชื่อมโยงไลฟ์สไตล์สำหรับผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้าในชีวิตประจำวันรองรับความเปลี่ยนแปลงของตลาดและพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง
คอนเซปต์ของ PT Giga EV บนถนนลาดพร้าววังหินนะครับเป็นสถานีบริการชาร์จไฟอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้มีเรื่องน้ำมันเลยนะครับมุมของ Non-Oil ก็จะมีตัวพันไทยตัวซับเวย์แล้วก็ตัวสยามออโต้แบกนะครับเพื่อมาในหนึ่งที่ได้จบครบตัวชาร์จมีทั้งหมด 5 ตู้ 10 มือจ่ายกำลังการอัดประจุนี่อยู่ที่ 180 กิโลวัตต์
จุดเด่นของ PT Giga EV ที่นี่คืออะไรคะ
ด้วยระบบสมาชิกด้วยระบบ Ecosystem ของตัว Max Card Plus EV นะครับแล้วก็เป็นสถานีแรกนะครับเป็นสถานีทดลองนะครับ Pilot Project ก็จะทำให้การใช้บริการของตัว PT Giga EV จะมีจำนวนมากขึ้นครับ
ที่นี่มีทั้งหมด 5 ตู้ 10 หัวจ่าย
5 ตู้ 10 หัวจ่ายครับเราสามารถชาร์จไฟได้มากกว่า 250 คันต่อวัน
ตัวนี้เป็นชาร์จไวใช่ไหมคะกี่นาทีเต็มคะ
ประมาณ 25-30 นาทีเป็น fast charge ทั้งหมดวันนี้เราได้ขยายไป 200 กว่าจุดครอบคลุมการเดินทางไกลการเดินทางเพื่อการท่องเที่ยว ทั่วประเทศกว่า 200 จุดแล้วนะครับ วันนี้เลยหันมาโฟกัสในกรุงเทพปริมณฑลที่มีประชากรหนาแน่น มีคอนโด มีหมู่บ้านที่เพิ่มขึ้นนะครับ เปิดบริการชาร์จ 24 ชั่วโมง
ถ้ามองโครงสร้างรายได้ของ PT เองเนี่ยระหว่าง oil กับ non-oil จะเป็นอย่างไรบ้างคะ
ปีที่แล้วกำไรขั้นต้นจะเป็น non-oil 25% นะครับ ปีนี้เราวางไว้ที่ 30-35% ในขณะที่ไตรมาส 1 ปีนี้เราทำได้ถึง 33% แล้วนะครับ และสิ่งที่เราวางไว้ว่าในปี 2571 กำไร GP ขั้นต้นเนี่ยนะครับ จากตัว oil และ non-oil 50-50 เนี่ย ผมเชื่อว่าเราคงขยับเร็วขึ้นมานะอาจจะมาเหลือในปี 2570 ที่ไม่ใช่ 2571 แล้ว
รายได้จาก non-oil เราจะเข้ามาได้เร็วมากขึ้นนั่นเอง
ใช่ครับ กาแฟพันธุ์ไทยมีการเติบโตทั้งในเรื่องของยอดขายทั้งในเรื่องของสาขา โดยเฉพาะ Same Store Sale เรายังคงมีอัตราการเติบโตที่มากกว่า 30% และผมก็เชื่อว่าในปีนี้เราก็ยังคงรักษาการเติบโตนี้ได้นะครับ และสุดท้ายด้วยระบบบัตรสมาชิกก็จะทำให้สัดส่วน GP ของ Non-Oil ก็จะผมใช้ว่ามาเร็วและแรงกว่าที่คาด
จุดแข็งของ PT ในวันนี้ที่เราดึงสมาชิกเข้ามาได้เยอะมีผู้ใช้บริการมากขึ้น รายได้มากขึ้นเนี่ยเพราะเรื่องของบัตรสมาชิกไหมคะ
ใช่ครับ เพราะว่าวันนี้ถ้าเป็นน้ำมันนะครับ เกือบจะประมาณ 80% แล้วที่รายได้ยอดขายน้ำมันผ่านระบบสมาชิกทั้งบัตรเขียวและบัตรแดงนะครับ 80% ของรายได้เนี่ยมาจากตัวระบบบัตรสมาชิก แล้วก็ด้วยระบบบัตรสมาชิกไม่ว่าจะเป็นบัตรเขียวบัตรแดง วันนี้ได้เข้าไปทำงานเป็นเครื่องจักรที่ทำงานในตัว Non-Oil เพิ่มเติมอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
วันนี้เรามีบัตรมากน้อยแค่ไหนคะจำนวน
บัตรเขียวเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 25 ล้านสมาชิก ในขณะที่บัตรแดงเรามากกว่า 1,200,000 สมาชิก ซึ่งเราคาดการณ์ว่าในสิ้นปีนี้เราจะมีสมาชิกบัตรแดงอยู่ที่ประมาณ 1,500,000 และสมาชิกบัตรเขียวอยู่ที่ประมาณ 26-27 ล้านสมาชิกครับ